ไอ้เหี้ยที่ที่เห็นว่าปิดไลฟ์แล้วแล้วชิงหายไปนี่นี่คือไปฝึกท่าแค่เนี้ย ไอ้เหี้ยนี่
อืมใช่แล้วล่ะ
โอ้โห
เออ แน่นอนอยู่แล้ว
โอเค
แน่นอนเฮ้ยซูชิยืนอยู่ข้างหลังด้วยนะเพิ่งรู้
เอ้ย
ไอ้จิ้มแก้ม
อ้าย
จี้ขอดึงแก้มหน่อยอีอีอี
โอ้ยเฮ้ย
เฮียนี่ ไอ้ซูชิ
อ้า
อืมอยากดึง หูเล่นเหลือเกิน
โอ้ ย
ทำไมมันดึงไม่ได้
ไม่
ถ้าอยากให้อีกได้ต้องต้องบอกโต้
แต่
ไม่
ฮะ ถ้าอยากอันหยิกมันทำไมนะ
ต้องบอกโต้
ออโต้อ๋อโต้ขอหยิกหน่อยเว้ยเนี่ยเนี่ยก้มก้มก้มดูก้มดู
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไม่เพราะว่าไฟล์แก้วตาอยู่กับคนนี้ไงล่ะ
เฮ้ย
ขนเต้ไงล่ะ เข้มเฉย
กะกำลังจะน่ารักแล้วเชียวโธ่
ก็ไฟอวตารอยู่กับคนนี้ไงล่ะ